Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains. เฮ้ ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับต้นตะลิงปิง <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยไม่เกี่ยวนะคะ อยากอยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าธรรมชาตินะคะวันนี้ก็จะมาบอก how to นะคะการลงสีตาที่ได้ติดกันเอาไว้เมื่อต้นเดือนธันวาคม วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะคะหวังว่ามันจะไม่เลทเกินไปเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากงานสอนแล้วก็งานเจ้าสาวแล้วจ้า นี่ให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดูสดใสดีอ่ะจริงป่ะดูสดใสดีมีออร่านะ ไม่ได้พึ่งกูต้าใดๆทั้งสิ้นด้วยนะอ่ะทีนี้ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ how to นะคะ อยากให้เราเนี่ยไปรองพื้นก่อน ไปเขียนคิ้วด้วย ไปปัดแก้มด้วย ไปทาลิปสติกด้วย ไปแต่งตัวด้วยอ่ะเพราะอะไรเพราะอยากให้เห็นความแตกต่างว่า เมื่อเรามีทุกอย่างแล้วแต่ไม่มีตาเนี่ยมันก็โอเคนะ ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าสมมติเรามีตาเข้าไปด้วยเนี่ย ทุกอย่างก็จะดูแบบ เป๊ะขึ้นนะเป๊ะขึ้นแบบงามๆในระดับที่เราสามารถไปทำงานแล้วเราดูสดใสแล้วก็ดูดีดูแบบ มีออร่านะอย่างที่บอกมีออร่าหน้าใสมากนะจ๊ะเอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปดู how to การลงสีตากันเลยจ้า
ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้นะคะทางแฟนเพจ Angels Group by Sophia ให้สังเกตอย่างนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าของโซเฟียเนี่ยนะคะก็มีรองพื้น มีแป้ง มีแก้ม และก็มีคิ้ว มีปาก ไปทำงานแค่นี้ก็ได้ แต่สิ่งที่จะทำให้เราดูแบบหน้าไม่แบนนะคะ ก็คือการ contour ใช่ปะแล้วทีเนี้ยตาก็เหมือนกัน ตาก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหน้าไม่แบนด้วยนะจ๊ะสาวๆ ก็คือปกติคนเอเชียเนี่ยนะคะ หันข้างปุ๊บตาแฟลตมาก แต่ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นเบ้าลึก เราจึงควรสร้างมิติให้กับเบ้าตาเราแบบง่ายๆได้นะจ๊ะ สีที่ควรเลือกใช้นะคะ ก็ควรจะเป็น eyeshadow เนื้อ matte บอกไว้เลยพี่นี่แบบว่า matte ตลอดนะคะ เพราะว่า shimmer เนี่ยพี่ไปใส่เอาทีหลังตลอดนะคะ เนื้อ matte นะคะที่ควรจะมีก็คือโทนพวกน้ำตาล แล้วก็สีสันพวกเขียวชมพูฟ้าแล้วแต่ แปรงที่เราน่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ คือตัวนี้เห็นไหมเป็นแปรงหัวแบนเอาไว้ทา แปรงตัวนี้เป็นทรงพุ่มเอาไว้ blend แปรงสองตัวนี้บางทีโซก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กๆในกรณีที่เราไม่อยากเขียนอายไลเนอร์ไงจ๊ะ ทาสูงแบบว่าเบ้าตาเราเลย เบ้าตาสีจางๆนะคะได้เกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งจะต่างกับข้างนี้นะ น้ำตาลเข้มขึ้น blend อันนี้บ้างนะจริงๆอ่ะตาล่างคนทั่วไปก็ไม่ต้องทากันก็ได้นะแต่ถ้าจะทาก็เอาเลือกสีที่2ค่ะที่เข้มๆเมื่อกี้ทับแนวขนตาทั้งบนและล่างเลยคือตอนนี้ตัวจริงดูดีมากเลยอ่ะ ดูแบบเบ้าไม่แบนแล้วว่าดูเบ้ามีเบ้าอะแบบเบ้าลึกนิดนึงอะไรเงี้ยทีนี้นะถ้าอยากดูแบบธรรมชาตินะใช้ eyeshadow สีดำกับแปรงเล็กๆอย่างนี้นะจ๊ะ eyeshadow สีดำ matte matte ดูดีแล้วแค่นี้ ไม่ใช่ทาสีอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดเลย เนี่ยนะจะบอกว่าคือเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราควรจะแต่งให้ครบๆนะคะก็คือสีทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมาแบบรับกันหมดไม่ใช่ว่าอยากได้คิ้วใหญ่คิ้วปังคิ้วกระโดดมาปากแก้มมันไม่ได้รับกันเลยอะไรเงี้ย แล้วตาก็แบบว่าถ้าตากับคิ้วเนี่ยนะคะมันจะต้องไปด้วยกันแล้วมันก็อย่าแย่งกันเด่นบนใบหน้า ถ้าคิ้วมาปังแล้วเนี่ยนะคะขนตาจะมาอีก3ชั้นเนี่ยมันก็อาจจะแบบ อาจจะดูเยอะและน่ากลัวเกินไปนะคะผู้ชายกลัวนะ คิ้วเนี่ยก็แบบถ้าใหญ่นะก็ต้องทำสีให้มันอ่อนๆหน่อยแล้วใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า อาจจะต้องให้คนช่วยดูนะจ๊ะเพราะว่า ความใหญ่ ในมโนของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะเสร็จแล้วนะคะสำหรับ การ แต่งหน้าที่จะไปทำงานนะคะก็ปากก็สีสดใสนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นแนว matte matte วันนี้ไม่มีอะไรวาวเลยนะคะบนหน้าของดิฉันเนี่ยคือแบบ matte matte นะคะเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนจะมา dewy ช่วงกลางวันเนี่ยก็เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยค่ะหน้ามันจะดูแบบดูโทรมดูเหนื่อยดูเยิ้มเดี๋ยวเราออกไปดูแสงธรรมชาติกันนะคะ
ก็บอกแล้วนะคะว่าทำอะไรให้มันดูดีนะมันไม่ต้องเยอะ จะไปเยอะทำไมนะคะ ก็เอาให้มันแบบแต่งหน้าไปทำงานก็พอดีพอดี และการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นความเพิ่มความมั่นใจนะจ๊ะ ฟังดีๆนะคะ เพิ่มความมั่นใจ ไม่ใช่ให้ตัวคุณนะจ๊ะ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าของคุณ เพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้านายของคุณ ว่าเขาจะสามารถมอบหมายงานให้คุณได้ แล้วคุณจะมีความรับผิดชอบ เข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะจ๊ะ การแต่งหน้าการดูแลตัวเองเพิ่มความมั่นใจให้คนรอบข้างตัวคุณต่างหากล่ะ เข้าใจตรงกันนะโซเชียลว่าถ้าเราดูดีบุคลิกภาพดีนี่นะคะ มีชัยไปกว่าครึ่ง เราจะได้พบเจอโอกาสที่ดีก่อนเพื่อน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ Happy New Year ติ๊งตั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 งไปเล่นหิมะก่อนนะ มีไหมเนี่ย